สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตและก็เรื่องของโชคลาภ มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของ การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะพลิก หลายๆเรื่อง ในวงจรชีวิตนะครับแม้ว่าบรรยากาศการพบปะกับผู้คนการสังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮาอะไรต่างๆค่อนข้างจะมาก แต่ก็จะมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือในใจอาจจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ แต่ว่าท่านยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะทำอย่างไรจะเลือกอะไร ต้องรอเวลา ต้องใจเย็นๆนะครับบางสิ่งบางอย่างขณะที่เราอยู่ท่ามกลางปัญหาอยู่ท่ามกลางมรสุมมันอาจจะหาทางออกไม่เจอยิ่งคิดยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งหาทางออกไม่เจอนะครับใครที่เจอปัญหาในรูปแบบนี้ต้องอดทนใจเย็นๆรอให้อะไรมันกระจ่างก่อนแล้วค่อยคิดนะครับแล้วท่านจะพบทางออก ที่มีโอกาสมากขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น เรื่องของการพบปะกับผู้คนเรื่องของกิจกรรม วันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับอาจจะมีงานเลี้ยงมีงานสังสรรค์มีการร่วมหมู่ร่วมคณะกันทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง รวมทั้งงานบันเทิงด้วยการ กินดื่มท่องเที่ยว ทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะใหญ่ๆ ซึ่งก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและก็ส่วนที่อาจจะมีเป็นปัญหาด้วย ส่วนที่ดีคือได้งานได้การพบปะกับผู้คนกินดื่มสังสรรค์เฮฮามีความสนุกสนานรื่นเริงเต็มที่แต่ปัญหาก็อาจจะตามมาในเรื่องของงานท่านอาจจะมีความสะเพร่า มีความประมาทในบางเรื่องอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ หรือไม่เรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องระวังเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงการเจรจาใดๆก็ตามขอให้รอบคอบรัดกุมนะครับป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3สำหรับพี่น้องที่เกิดใน วัน อาทิตย์นะครับเป็นแฮงแมนนะครับ แฮงแมนคือเรื่องที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปุบปับกระทันหันแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับพลิกชีวิตเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ทำงานแบบรวดเร็วเป็นพิเศษรวมทั้งเปลี่ยนแบบแผนการดำเนินชีวิตด้วย พี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ควรที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาท เวลาที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือว่าเจอเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมา เราจะรับมือได้ดีนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาว วันอาทิตย์นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับ ยังมีโอกาสดีมีโชคลาภแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินก้อนโต เปิดกว้างขึ้นมานะครับโชคลาภกำลังจะได้รับนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบของการทำงานเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแบบแผนการดำเนินชีวิตหรือไม่ก็จะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่พลิกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับส่วนเรื่องของกิจกรรม วันนี้เจอคนเยอะนะครับพบปะผู้คนสังสรรค์เฮฮามีความสนุกสนานเต็มที่นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ว่าจะติดต่อเรื่องงานของการที่จะตกลงเรื่องอะไรวันนี้ก็ต้องรอบคอบรัดกุมตรวจสอบที่ไปที่มาตรวจสอบเอกสารให้ดีๆเรื่องการเงินด้วยก็เช่นเดียวกัน รวมทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับก็ต้องระมัดระวังกินดื่มท่องเที่ยวสังสรรค์มากเกินไปกระทบต่อสุขภาพนะครับ ส่วนเรื่องของโอกาสวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคก้อนโตรับเงินจำนวนมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้นะครับใครที่กำลังเดินทางต้องระวัง นะครับเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวกระทันหันเราไม่สามารถควบคุมได้รวมทั้งคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยนะครับทั่วๆไปก็ต้องรอบคอบไม่ประมาทนะครับเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ ที่เราควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นมานะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน จันทร์นะครับจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือ Tower Tower คือเหตุการณ์ที่หมอฮักได้เกริ่นไว้นะครับคือเหตุการณ์บางอย่างบางเรื่องที่เกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วปุบปับกระทันหันเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับหรือไม่ที่เรามักจะพูดกันว่าอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมานะครับซึ่งหมอฮักเองก็ไม่อยากให้เจอไม่อยากให้เกิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อไพ่บอกมาทิศทางแบบนี้นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ต้องระวังการดำเนินชีวิตนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าคือไม่เจอจะดีกว่านะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการงานนะครับวันนี้ยังมีเรื่องของผล ของการแข่งขัน ผลของการสอบผลของการสมัครงาน มีโอกาสดีสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับที่จะได้รับผลตามที่เราต้องการนะครับท่านอาจจะประมูลงานหรือไม่ก็ทดสอบตรงนั้นตรงนี้คัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเกี่ยวกับการสร้างงานสร้างอาชีพมีโอกาสดีในการที่จะได้รับผลในทิศทางที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับในท่ามกลางมรสุมท่ามกลางปัญหาท่านอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้เหมือนจะหมดกำลังใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติคนที่อยู่ท่ามกลางปัญหามานานนะครับก็ต้องระวังนะครับและก็หาทางออกสร้างบรรยากาศใหม่ๆ หรือไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่สร้างบุญสร้างกุศลทำกิจกรรมที่เป็นแรงจูงใจแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเพื่อที่จะผ่านความรู้สึกตรงนี้ไปให้ได้นะครับแล้วท่านก็จะพบกับโอกาสใหม่ได้เหมือนกันครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น เรื่องที่ควรระวังนะครับคือ10ดาบ10ดาบปัญหาสุขภาพนะครับมาคู่กับเรื่องของ Tower ก็ต้องระวังนะครับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับมากน้อยอย่างไรก็ต้องระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงคนที่ควรระมัดระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ต้อง ดูแลในส่วนนี้บริหารและก็จัดการเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงด้วยความรอบคอบไม่ประมาทระมัดระวังเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเรื่องของการงานวันนี้มีโอกาสดีในสนามการแข่งขันการทดสอบการคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับแม้ว่าจะมีบรรยากาศที่ชวนให้หดหู่หมดกำลังใจ แต่ว่าท่านยังมีทางออกนะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือสร้างแรงบันดาลใจแรงจูงใจให้กับตัวเองได้นะครับโอกาสยังมีสำหรับคนที่ไม่ประมาทและไม่ยอมแพ้นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มองไปไกลๆมองไปถึงอนาคต เริ่มอะไรใหม่ๆได้ดีนะครับจะมีการพัฒนาที่น่าพอใจการงานการเงินความรักนะครับแม้ว่าบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นแบบที่ช้าไปนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอกาสเริ่มจะมีเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น2ไม้เท้าเรื่องของโอกาสการงานนะครับวันนี้ชาววันอังคาร มีการเปลี่ยนแปลงงานได้นะครับบางคนก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆมีการเดินทางไปเริ่มต้นงานใหม่รับตำแหน่งใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนก็มองไปถึงอาชีพเสริมที่จะเพิ่มเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับเรื่องของการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินนะครับมีผลประกอบการมีกำไรมีเงินไหลเข้ามานะครับเรื่องของความรักก็เริ่มต้นได้ดีบางคนที่รอคอยความรักอยู่ก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น Temperance นะครับเป็นสายน้ำที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ท่านจะสามารถผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีก้าวสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานก็จะดีขึ้นรอคอยงานก็จะได้เริ่มงานทำใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานหน้าที่ต่างๆนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสรับเงินมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับหรือไม่ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนี่คือบรรยากาศชีวิตมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น7ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะอยู่ในบรรยากาศบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างนานเกินไปนะครับหรือไม่ก็สับสนอยู่กับการที่ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องบางอย่างได้นะครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันอังคารต้อง สามารถที่จะสลัดให้พ้นได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับบางเหตุการณ์อาจจะติดอยู่กับความคิดนานเกินไปครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น อัศวิน อัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการรออย่างมีความหวังนะครับ บางทีวันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่การมีการเรียนรู้พัฒนาการอดทนรอคอยในสิ่งที่ดีๆนะครับก็ขอให้สมหวังนะครับรออย่างมีความหวังนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ ในเรื่องของการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตทิศทางชีวิตจะดีขึ้นจะผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาแล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆนะครับบางคนมีการเดินทางมีการย้ายงานเปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆพบปะเพื่อนฝูงใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับแม้ว่าบางอย่างรอช้ารอนานแต่ไม่เป็นไรนะครับโอกาสเริ่มเป็นความจริงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธเส้นทางดวง วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้แก้ไข ไกลเกลี่ยกรณีที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้เริ่มต้นทำสัญญาใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงอุปสรรคได้แต่ว่าต้องระวังนะครับส่วนเรื่องการเงินวันนี้ดีขึ้นนะครับรายรับเริ่มไหลเข้ามานะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ ใบที่1นะครับมาดูส่วนที่อาจจะเป็นปัญหา เจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือคนบางคนนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ มาในวงจรชีวิตเราพร้อมกับปัญหา พร้อมกับความยุ่งยากพร้อมกับความลำบากใจการปะทะทางความคิดขัดแย้ง หรือไม่เห็นต่างไม่เข้าใจซึ่งกันและกันทำให้เกิดความเสียหายกับเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานแบบแผนการดำเนินชีวิตเรื่องของการเงินด้วย ซึ่งพี่น้องชาววันพุธต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการเงินโดยตรงนะครับวันนี้ใครที่รอเงินอยู่ชาววันพุธนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับถึงไม่ได้รับเยอะนะครับแต่ว่าเงินดีขึ้นเริ่มไหลเข้ามาเปิดเส้นทางของการเงินดีขึ้นสภาพเงินคล่องนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็น Justice เรื่องของการแก้ไขกรณีที่ไม่ถูกต้องไกลเกลี่ยการพิพาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการเริ่มต้นทำสัญญาใหม่ๆเรื่องของการงานวันนี้ก็จะเริ่มต้นงานทำสัญญาใหม่ได้ซื้อขายจัดการบริหารได้ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของกฎหมายนะครับวันนี้ใครที่มีปัญหากฎหมายใครที่มีปัญหาเรื่องของคดีความมีโอกาสที่จะได้รับการไกล่เกลี่ยการตัดสินในทิศทางที่ดีเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาว วันพุธนะครับเป็น5ไม้เท้ายังมีเรื่องที่ควรระวังความขัดแย้งความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การไกล่เกลี่ยแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนที่ควรจะระวังเรื่องคนบางคนขัดแย้งไม่เข้าใจทะเลาะวิวาทเกิดความเสียหายนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับโอกาสของท่านคือการไกล่เกลี่ยกรณีไม่เข้าใจผิดพลาดหรือไม่ข้อบกพร่องอะไรที่ไม่ดีเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาการตกลงสิ่งใหม่ๆที่จะดีขึ้นเรื่องของการทำนิติกรรมเรื่องของการตัดสินคดีความทั้งหลายทั้งปวงโอกาสดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินนะครับมีรายได้ดีขึ้นมีสภาพการเงินที่คล่องนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับมีดวงของจักรพรรดิ มียิ่งใหญ่มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงผ่านวิกฤตนะครับก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตได้แต่ยังมีเรื่องของความขัดแย้งเป็นปัญหาคาใจอยู่ต้องใจเย็นๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3ดาบ3ดาบคือการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจกันอาจจะเกิดขึ้นมาจากอารมณ์จากความขัดแย้งไม่ว่าเราอารมณ์เย็นแต่คนอื่นเขาอารมณ์ร้อนทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลยึดหลักในความถูกต้องนะครับไม่ว่าจะติดต่อประสานงานเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับมีดวงของราชินีพระจันทร์อยู่ด้วยนะครับงานที่โดดเด่นขึ้นมาคืองานเกี่ยวกับความบันเทิงศิลปะดนตรีงานภาคกลางคืนนี้เด่นมากในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับสุภาพสตรี ชาววันพฤหัสบดีนะครับท่านจะเด่น เวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆนะครับจะมีคนประทับใจมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่มาของรายได้ความเชื่อมั่นความศรัทธาการยกย่องทั้งหลายทั้งปวงด้วยแต่เวลาอยู่คนเดียวนะครับท่านอาจจะมีความเครียดมีความกังวลมีความหวาดกลัวลึกๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับมีจักรพรรดิ นี่ดวงของคนที่จะประสบผลสำเร็จนะครับสุภาพบุรุษชาว วันพฤหัสบดีนะครับโดดเด่นราวจักรพรรดิมั่นคงก้าวสู่อนาคตที่ดีขึ้นผ่านสถานการณ์วิกฤตผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีให้กลับมาโดดเด่นได้การงานรุ่งเรืองทั้งงานเก่างานเดิมงานใหม่ก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะครับมากมายทีเดียวนะครับรับทรัพย์จำนวนมากด้วยคือมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมีความยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีตามมาตลอดในช่วงนี้ความรักนะครับก็จะมีความมั่นคงนะครับเจอคนที่ดีเจอคนที่จริงใจคนที่รอคอยคนรักเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสจะสมหวังในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น สี่ไม้เท้านะครับ โอกาสดีนะครับโอกาสทางการงานก็ดีขึ้นเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์โอกาสการเงินก็รับเงินนะครับมีกำไรผลประกอบการมีการอะไรต่างๆที่เป็นผลลัพธ์ดีขึ้นนะครับรับเงินด้วยความรักก็ดีนะครับรวมแล้วว่าดวงกำลังขึ้นทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จโชคลาภกำลังมาครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของจักรพรรดิยิ่งใหญ่สมบูรณ์มั่นคงรุ่งเรืองด้วยอำนาจบารมีวาสนาความสำเร็จการงานการเงินความรักนะครับดวงของคนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะดนตรีงานบันเทิงก็จะเด่นขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้เด่นในท่ามกลางคนเยอะๆนะครับการทำงานสื่อศิลปะจะประสบผลสำเร็จแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดความวิตกความกังวลเวลาอยู่คนเดียวนะครับส่วนที่ควรระวังภาพรวมๆคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทยังมีปัญหาอยู่นะครับต้องระวังต้องใจเย็นๆส่วนที่จะยิ่งใหญ่คือความสำเร็จมากในช่วงเวลานี้นะครับมีดวงของจักรพรรดิ สมบูรณ์มั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้าเต็มที่รับทรัพย์รับเงินรอคนรักจะสมหวังแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นมีโชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้สบายๆนะครับงานก็มีการเปลี่ยนแปลงมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวมีโชคลาภแล้วก็รับทรัพย์จำนวนมากด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Fool นะครับ The Fool คือบรรยากาศสบายนะครับวันนี้พักผ่อนหย่อนใจเดินทางท่องเที่ยวพบปะกับผู้คนมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเต็มที่นะครับงานก็อาจจะเน้นไปที่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เสร็จงานนี้ขึ้นงานใหม่ได้สบายๆนะครับเป็นบรรยากาศของคนที่พักผ่อนมีความพอใจกับตัวเองคิดอยากจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับก็ยังเป็นเรื่องของการงานนะครับแม้ว่าจะมีบรรยากาศสบายๆแต่งานยังเยอะอยู่นะครับงานเข้ารับงานตลอดนะครับต้องจัดสรรจัดการบริหารการงานด้วยนะครับและก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำงานมากเกินไปอาจมีปัญหาสุขภาพนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น3เหรียญ วันนี้นะครับโอกาสดีรับทรัพย์การเงินมีโชคลาภด้วยนะครับการลงทุนต่างๆค้าขายประสบผลสำเร็จลงทุนน้อยแต่จะได้รับผลที่น่าพอใจและนอกจากนี้ชาววันศุกร์ยังมีเซนส์ส่วนตัวนะครับคือรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะประสบผลสำเร็จจึงจะได้รับเงินโชคลาภมาจากเซนส์ส่วนตัวด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโดยตรงโอกาสทิศทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับมี ดวงจักรพรรดินีนะครับนี่คือสำเร็จยิ่งใหญ่มากโชคลาภรับทรัพย์จำนวนมากความรักสมบูรณ์ดีชีวิตวันนี้เต็มที่นะครับมีความพร้อมมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนที่ มีความสุขนะครับทำอะไรตามใจชอบพักผ่อนท่องเที่ยวเดินทางมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงงานก็อาจจะเป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ไม่ติดยึดกับอะไรมากเกินไปนักแต่ว่าเริ่มต้นใหม่ๆได้เสมอโชคลาภหมุนเข้ามาตลอดรับทรัพย์ตลอดเช่นเดียวกันและนอกจากนี้นะครับยังมีดวงของคนที่จะได้รับความสมบูรณ์มั่นคงร่ำรวยอย่างเต็มที่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ปัญหามี แต่ว่ามีทางออกมีทางแก้และมีโอกาสใหม่ๆครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8ดาบนะครับ8ดาบคือปัญหา เรื่องที่ผูกมัดเรื่องที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ แม้ว่าเรากำลังอยากจะสลัดให้พ้นแต่ว่าก็เป็นความรู้สึกที่แย่ที่จะต้องแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆบางอย่างนะครับไม่ว่าเป็นภาระตรงนั้นตรงนี้หนี้สินหรือไม่เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้น2ดาบนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้งานที่เกี่ยวเนื่องด้วย ธุรกิจออนไลน์นะครับก็จะรวดเร็วขึ้นไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนท่านก็ยังสามารถสร้างงานได้ตกลงได้มีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความรอบคอบใจเย็นๆตรวจสอบให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเผื่อ ใจร้อน ไม่รอบคอบก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็น8ถ้วยนะครับจาก8ดาบมาถึง8ถ้วย8ถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหาก้าวข้ามปัญหาผ่านอุปสรรคได้นะครับนี่คือโอกาสดีสำหรับชาววันเสาร์ที่เจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจเรื่องของการงานวันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับใครที่รองานอยู่ก็จะสมหวังได้งานใหม่ๆเข้ามาย้ายงานเดินทางไกลผ่านอุปสรรคได้เริ่มต้นงานใหม่ได้ดีเยี่ยมเรื่องของการเงินนะครับก็จะผ่านอุปสรรคได้รับทรัพย์แก้ไขปัญหาของการเงินได้เช่นเดียวกัน เรื่องของความรักนะครับใครที่รู้สึกว่าไม่ดีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ปรับความเข้าใจกันได้รอคอยความรักจะสมหวังสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับคนที่มีอุปสรรคเกี่ยวกับสุขภาพเริ่มคลี่คลายนะครับนี่คือโอกาสดีสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับเป็น6ถ้วยวันนี้มีโชคลาภนะครับมีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกๆไม่รู้ตัวด้วยนะครับรวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีรอคนรักก็คนรักจะกลับมานะครับเป็นความรักกลับคืนบ้านคืนเรือนได้สบายๆนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาอึดอัดขัดข้องหัวใจในบางเรื่องบางอย่างภาระหน้าที่สุขภาพแต่ว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขได้ผ่านอุปสรรคได้การงานก็จะเริ่มต้นได้ดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยได้หรือไม่จะมีการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นเกี่ยวกับการงานแต่ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จการเงินดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับสุขภาพก็จะดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกๆรับโชคแบบไม่รู้ตัวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภรวมทั้งสิ่งดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองรับทรัพย์รับเงินจำนวนมากวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ